สร้างตัวตนบน TikTok แบบไม่ง้อทฤษฎี แต่ให้ขายดีชนะคู่แข่ง รู้ไหมคะว่าหลายคนวันนี้เข้าไปทำ TikTok แล้วก็ไม่มียอดคนดู ไม่มีฐานแฟนที่แท้จริง แล้วก็ขายไม่ได้ เรามาดูกันว่าแต่ละอันที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะอะไรค่ะ อย่างแรกเลยที่ไม่มียอดคนดูเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราสร้างตัวตนแบบไม่ชัดเจนไง เราเจออะไรเจ๋งเราก็ไปพูดเรื่องนั้น เราเจออะไรน่าสนใจเราก็ไปพูดเรื่องนั้น มันก็เลยทำให้คนจำคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นการสร้างตัวตนคือการทำให้คนจดจำคุณในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ว่าคุณเชี่ยวชาญเรื่องนั้นเพียงเรื่องเดียว ถ้าคุณอยากเก่งหลายเรื่องแน่นอนค่ะ เขาก็คิดว่าคุณก็แค่จับฉ่าย ก็เลยไม่ได้เก่งอะไรมากมาย ก็เลยไม่ได้จำคุณได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้มีคนดู เขาต้องรู้ว่าคุณโคตรจะเก่งโคตรจะเชี่ยวชาญเรื่องอะไร อันเนี้ยไปหาตัวตนกันนะคะ 2 ค่ะ ที่ไม่มีคนติดตามไม่มีฐานแฟน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราเนี่ยมักจะไปทำไม เกี่ยวก้อย เพราะเราจะไปทำไม เพิ่มเพื่อนมาเป็นเพื่อนกันเถอะ เวลาที่เราไปเพิ่มเพื่อนไปชวนคนมาเกี่ยวก้อยคำถามคือเขามาหาคุณเนี่ย เพราะว่าเขาต้องการให้คุณไปตามเขาเช่นกันถูกปะลองนึกภาพว่าถ้าวันนี้มีคนคนหนึ่งมาหาคุณเพียงเพราะเขาต้องการให้คุณเนี่ยมาหาเขาเช่นกัน เราจะอยู่บนโลกนี้กันแบบไหนคะ เราจะอยู่กันแบบว่า เธอก็หวังผลประโยชน์จากฉัน ฉันก็หวังผลประโยชน์จากเธอ แต่ว่าพอฉันมาแล้วฉันไม่เห็นว่ามันได้ประโยชน์อะไร ฉันก็ไปดีกว่า เพราะฉะนั้นการเกี่ยวก้อย การเพิ่มเพื่อน เพื่อนเพิ่มจริงค่ะ แต่ไม่ได้ฐานแฟนที่แท้จริง เพราะฉะนั้นคุณต้องกลับไปข้อแรกคือคุณต้องกลับไปสร้างตัวตนว่า ฉันคือใคร และฉันจะให้ประโยชน์อะไร และทำตัวให้เป็นแม่เหล็ก ดึงดูดคนทำตัวให้มีคุณค่าจนคนทนไม่ไหวจะต้องเข้ามาติดตามคุณ นี่คือวิธีการทำคอนเทนต์ที่จะอยู่รอดใน TikTok หลังจากนี้เป็นต้นไปค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ที่ไม่มียอดขาย เพราะอะไรรู้ไหม ที่ไม่มียอดขาย เพราะว่าก็มัวแต่ไปเกี่ยวก้อยไง ก็มัวแต่ทำคอนเทนต์เลอะเทอะไง ก็มัวแต่ไปทำคอนเทนต์กระแสไง ก็มัวแต่ไปทำอะไรที่ไม่ได้ให้ประโยชน์ผู้คนไง แล้วมันจะมียอดขายได้ยังไงถูกไหม เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณต้องตื่นค่ะ ไม่ใช่ออกมาทำ TikTok เพียงแค่เต้น เพื่อสนุก เพื่อตลก เพื่อมีเพื่อนเพิ่ม เพื่อไลฟ์ได้ นั่นไม่ใช่แก่นของการสร้างตัวตนที่แท้จริงบน TikTok แต่แก่นที่แท้จริงคือ เมื่อคุณสร้างตัวตนแล้วคนต้องจดจำ เมื่อคนจดจำแล้วคนต้องเชื่อคุณ เมื่อคนเชื่อคุณแล้วคุณต้องขายได้ นี่คือแก่น เพราะฉะนั้นอย่าเป๋ อย่าเซ ถ้าเราเป๋ไปเรื่อยๆ ฟังคนนู้นที ฟังคนนี้ที ฟังทฤษฎีเยอะแยะ มันก็จะทำให้เราลืมไปว่าสรุปแล้วฉันมา TikTok เพื่ออะไร วันนี้นะคะโค้ชอยากจะบอกทุกคนจริง ๆ ว่า มันถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องโฟกัส ว่าฉันไปสร้างตัวตนเพื่อให้ประโยชน์ผู้คน และฉันจะสร้างรายได้จาก TikTok ในด้านไหน วันนี้โค้ชมีคอร์สคอร์สหนึ่งที่ถ่ายทอดทุกอย่างประสบการณ์การสร้างตัวตนที่โค้ชใหม่ไม่ได้สร้างตัวตนได้แค่ Facebook นะคะ แต่ว่าพอ TikTok แล้วเนี่ยโค้ชก็ทำและสรุปออกมาเป็นสูตรได้ว่าคนคนหนึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะสร้างตัวตนแล้วมียอดขายเนี่ยมันจะต้องทำยังไง และสรุปไว้ให้แบบละเอียด และบอกเลยว่าหลังจากนี้สิ่งที่จะมาแรงสุดๆ ก็คือการ Live Commerce ค่ะ คือการออกมาไลฟ์แล้วขายของ เพราะฉะนั้นในคอร์สคอร์สนี้จะแบ่งออกเป็น 2 part ใหญ่ๆ part แรกเนี่ยก็คือ part ของการสร้างตัวตนบน TikTok สอนคุณค้นหาตัวตน สอนคุณว่าคุณจะต้องมี stage ในการเติบโตในการสร้างตัวตนยังไงบ้าง สอนคุณว่าคุณจะต้องทำคอนเทนต์แนวไหนเพื่อดึงดูดคนดู อีก part หนึ่งค่ะ คือ part ของ Live Commerce แน่นอนทำยังไงถึงจะไลฟ์ให้สุดปังให้คนติดตามและที่สำคัญเกิดยอดขาย และไลฟ์ยังไงให้เกิดฐานแฟนตัวจริง ให้เกิดคนติดตาม เพราะฉะนั้นทั้ง2 part นี้เป็น2 part ที่ใหญ่มากๆ ที่สำคัญสำหรับคนที่จะสร้างตัวตนแล้วสร้างยอดขายบนโลกออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้อันนี้ถ่ายทอดไว้ทั้งหมดแบบแน่น แล้วก็การันตีว่าคอร์สนี้เป็นคอร์ส TikTok ที่เจ๋งที่สุดเท่าที่คุณจะเคยเจอแน่นอน ไม่มีทฤษฎีใด ๆ มีแต่การแกะรอยที่เกิดผลลัพธ์และสรุปออกมาเป็นสูตรให้คุณทั้งหมดอยู่ในคอร์สที่ชื่อว่า TikTok Superstar and Live Commerce ค่ะ เริ่มเรียนแบบออนไลน์คุณสามารถเรียนได้เลยนะ เรียนในออนไลน์ใน Facebook กลุ่มปิด อยู่ที่ไหนทั่วโลกทั่วทุกมุมโลกก็เรียนได้ค่ะ ราคาเต็มของคอร์สนี้คือ 9,900 บาทค่ะ แต่ใครที่ดูคลิปนี้นะคะโค้ชให้ที่ 20 คนแรก ราคาที่ 4,999 บาทค่ะ คุณจะได้ยินคอร์สนี้ตลอดทั้งปี 2023 เพราะว่าโค้ชมั่นใจว่ายังไม่มีคอร์ส TikTok คอร์สไหนที่จะทำให้คุณ get และเข้าใจถึงแก่น แล้วบอกคุณเป็น step by step ขนาดนี้ในการที่คุณจะออกมาสร้างตัวตนในการที่คุณจะไลฟ์ขายของได้ และคุณจะไม่เป๋อีกต่อไปค่ะ เรามาเจอกันนะคะ ในคอร์ส TikTok Superstar and Live Commerce คอร์สที่จะเป็นอนาคตของทุกคนในปี 2023 ค่ะ